ท่านผู้ชมครับมาดูในส่วนของเรื่องราวเกี่ยวกับโครงการรัฐบาลกันบ้างแน่นอนช่วงนี้คงไม่พูดถึงไม่ได้นั่นคือเรื่องของคนละครึ่ง
อือฮึ อืม
เราจะได้ยินว่าคนละครึ่งกันตลอดเลยนะเรื่องของสิทธิการใช้โครงการคนละครึ่งซึ่งแน่นอนในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาของเราเขาบอกแบบนี้ว่ามีการใช้งานกันอย่างคึกคักครับแล้วก็มีการขอบคุณในส่วนของรัฐบาลเขาบอกว่าใช้ง่ายขอบคุณรัฐบาลที่ช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายพี่น้องประชาชนฮะ โดยภายหลังจากที่รัฐบาลเริ่มเปิดให้มีการใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งนะฮะระหว่างวันที่ 23 ตุลาคมจนถึงสิ้นปีนี้ก็คือ 31 ธันวาคมนะท่านผู้ชม ปรากฏอย่างนี้ฮะว่ามีพี่น้องชาวจังหวัดนครราชสีมาออกมาใช้สิทธิ์ซื้อของตามร้านค้าต่างๆที่ร่วมโครงการกันอย่างคึกคักครับโดยเฉพาะที่ร้านมิลกับมอสซึ่งเป็นร้านขายของอุปโภคบริโภคทั่วไปตั้งอยู่บริเวณถนนเดชอุดมตำบลในเมืองจังหวัดนครราชสีมาของเรานี่เองนะฮะได้มีประชาชนแห่เข้าไปใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งกันอย่างเนืองแน่นจนทำให้จุดเคาน์เตอร์คิดเงินเนี่ยตามภาพนี้เลยท่านผู้ชมฮะลูกค้าเนี่ยต้องมายืนเบียดเสียดต่อรอคิวกันกว่า 30 คนนะฮะหลายคนที่เดินทางมาทีหลังต้องออกมานั่งรออยู่หน้าร้านเนื่องจากไม่มีพื้นที่ให้เดินเข้าไปภายในร้านครับ
ค่ะขณะเดียวกันลูกค้าบางคนนะคะก็ยังไม่เข้าใจวิธีการใช้สิทธิ์ใช้ยังไงนะคะทำให้พนักงานของร้านเนี่ยต้องอธิบายก็อธิบายกันนานพอสมควรหลายๆท่านนะคะส่งผลให้การรอคิวนั้นนานเป็นบางช่วงซึ่งลูกค้าส่วนใหญ่ก็มักจะซื้อของใช้จำเป็นไม่ว่าจะเป็นผงซักฟอกสบู่ยาสีฟันนมกล่องน้ำปลาน้ำมันพืชต่างๆนะคะ
<laughs> ครับ นอกจากนี้นะก็มีการสอบถามไปยังชาวบ้านนะคุณจริยาวัชรินทร์รัตน์เป็นชาวอำเภอเมืองโคราชของเราก็บอกว่าวันนี้เนี่ยทางเขาเนี่ยมาใช้สิทธิ์เป็นครั้งแรกครับหลังจากที่ได้มีการลงทะเบียนและได้รับการยืนยันผ่าน SMS แล้วโดยซื้อของใช้จำเป็นนะฮะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของนมกล่องกาแฟผงซักฟอกรวม200กว่าบาทเมื่อจ่ายคนละครึ่งก็จะเหลือเพียงแค่100กว่าบาทเท่านั้นเองนะฮะซึ่งการใช้ก็สะดวกสบายไม่ยุ่งยากอะไรถือว่าสามารถช่วยให้พี่น้องประชาชนประหยัดค่าใช้จ่ายได้เป็นอย่างมากครับ
ค่ะทางด้านนางพิสมัยชวนไทยสงฆ์อายุ 57 ปีนะคะเป็นชาวอำเภอเมืองนครราชสีมาเนี่ยแหละค่ะบอกว่าตัวเองได้ลงทะเบียนเอาไว้ตั้งแต่วันแรกเลยที่รัฐบาลเปิดให้ลงทะเบียนซึ่งก็ได้มาใช้สิทธิ์วันแรกด้วยการซื้อของใช้ในชีวิตประจำวันรวมแล้ว 190 บาทค่ะจ่ายคนละครึ่งก็เหลือเพียง 95 บาทเท่านั้นนะคะส่วนแอปพลิเคชันเป๋าตังก็ใช้ง่ายขอเพียงโทรศัพท์มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตก็ใช้ได้นะคะตัวเองก็มาใช้สิทธิ์ทุกวันเลยเพราะว่ามีของใช้จำเป็นที่จะต้องซื้ออีกมากนะคะจะใช้สิทธิ์ให้ครบทั้ง 3,000 บาทเลยก็ต้องขอขอบคุณรัฐบาลด้วยที่ช่วยเหลือแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนแบบนี้นะคะก็เป็น พี่น้องนะคะในพื้นที่อำเภอเมืองนครราชสีมาค่ะ
ครับซึ่งใครยังไม่ได้ใช้สิทธิ์ในส่วนของโครงการคนละครึ่งก็ต้องรีบไปลงทะเบียนล่าสุดที่ผมทราบมาเมื่อวานนี้ตอน
ค่ะ
18 นาฬิกาเนี่ยตัวเลขของผู้ลงทะเบียนนะฮะมีกว่า 10 ล้านบัญชีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ งั้นก็ลองมาติดตามกันดู
ใคร ค่ะใครยังใช้ไม่เป็นไม่เป็นไรนะคะทางร้านเองเขาก็มีบริการให้คำแนะนำนะคะอธิบายให้ฟังว่าใช้สิทธิ์ยังไงกันนะคะ
ใช่ครับ ครับ